สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม
ทุกข์จะคลายกลายเป็นสุขพลันเกษตรกรเรานั้น จงมาหาเฮ
สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการนะคะมาในภาคการเกษตรกันบ้างดีกว่าพี่ป๋อง
ครับ ครับผม
นะคะมีอะไรมาฝากพี่ป๋องวันนี้
เรื่องของภาคการเกษตรช่วงนี้ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่า เสร็จสิ้นจาก วันพืชมงคลนะก็ถือว่าเริ่มต้นฤดูการเพาะปลูกนะครับ
ค่ะ นี่นี่เริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
คือได้เมล็ดพันธุ์ไปแล้ว
โดยเฉพาะพ่อพี่น้องชาวนานะครับนะฮะช่วงนี้ก็เริ่มฤดูการเพาะปลูกนะครับนะฮะ
ค่ะ ด้วยรอยยิ้มไหมพี่ป๋อง
หลายๆก็หลายๆพื้นที่ก็มีภัยแล้งอยู่นะก็ยังแล้งอยู่นะฮะยังแล้งอยู่นะครับก็มีบางพื้นที่ก็ช่วงนี้ก็ยังทางกรมชลประทานเองก็ยังไม่ได้เปิดน้ำปล่อยน้ำมานะครับนะฮะก็
ยังแรงอยู่หรอ อื ม
อาจจะอาศัยน้ำธรรมชาติบ้างนะครับนะฮะอาศัยน้ำธรรมชาติที่
ค่ะ
ตัวเองมีบ้างนะครับนะฮะ
ที่กักเอาไว้พูดง่ายๆอ่ะ
ที่กักเอาไว้
ที่กุดเอาไว้อ่ะ
ที่ขุดเอาไว้นะครับนะฮะในคลองชลประทานเองตอนนี้ก็ยังยังยังไม่ได้ปล่อยน้ำมาหรือยังไงแต่ว่าหลายๆพื้นที่ก็
ค่ะ อืม
เท่าที่สังเกตดูก็เตรียมพื้นที่กันแล้วแหละเพราะพี่น้องเกษตรกรเองก็เริ่มเตรียมพื้นที่แล้วนะครับเตรียมแปลงนาเริ่มไถเริ่มอะไรเตรียมนากันไว้ก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับนะฮะก็คงจะรอน้ำรอท่ากันนะครับนะฮะ
อืมค่ะ
ในช่วงนี้ก็คงจะต้องฝากกันไว้นะครับในเรื่องของการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวทางกรมการข้าวเองนะครับนะฮะตอนนี้ท่านก็ ส่งเจ้าหน้าที่นะครับออกไปสำรวจตรวจสอบ
ค่ะ
ร้านตัวแทนจำหน่าย เมล็ดพันธุ์ข้าวนะฮะเพราะว่ามันเกิดปัญหาทุกปีครับน้องพิมพ์
ทั่วเลย ค่ะ ทำไมคะพี่ป๋อง
ปัญหาคือพ่อแม่น้องเกษตรกรเนี่ยโดนหลอก
หลอกเมล็ดพันธุ์อีกแล้ว
โดนพันธุ์ข้าวหลอกนะฮะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยนะครับพันธุ์ข้าวเนี่ยต้องยอมรับว่า บ้านเราเนี่ย มีความต้องการพันธุ์ข้าว
สูงไหม
นะครับปีหนึ่งประมาณเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยที่ต้องการเนี่ยประมาณหนึ่งล้านตัน
หนึ่งล้านตัน
หนึ่งล้านตันเพื่อที่จะปลูกข้าวให้ได้สามสิบกว่าล้านตัน
หนึ่งต่อสามสิบ
อ่านะครับนะฮะต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยหนึ่งล้านตันประมาณนั้น
อืม ค่ะ
อ่าประมาณนั้นนะครับ
ก็ดูเหมือนไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเท่าไหร่นี่พี่ป๋องแค่หนึ่งล้านตันเองอะ
ทาง แต่ หนึ่งหนึ่งล้านตันแต่เราผลิตไม่พอนะ เราผลิตไม่พอฮะกรมการข้าวเองนะฮะก็ของหน่วยงานราชการเองก็ผลิตได้แค่ประมาณเอ่อ
เอ้าเหรอ ค่ะ
ประมาณ
ถึงครึ่งมั้ย
สองถึงสามแสนตันแค่นั้นเองครับ
เอ้าเหรออู้ขาดเยอะนะ
นะฮะที่เหลือเนี่ยก็ส่วนหนึ่งพ่อแม่น้องเกษตรกรอาจจะเก็บ เก็บเอาเมล็ดพันธุ์จากปีที่ผ่านมาเนี่ยเอาไว้เอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อเนื่องไปอีกปีหนึ่งนะฮะส่วนที่เหลือก็ก็เป็นหน่วยงานของเอกชนนะครับที่
คือจาก อ๋อ ค่ะค่ะ อืม เข้ามาช่วย
เอ่อมาทำมาทำเมล็ดพันธุ์ข้าวขายให้กับพ่อแม่น้องเกษตรกร
อืม อ๋อค่ะ
แต่ว่าตรงนี้แหละคือปัญหาปัญหาตรงภาคเอกชนนี่แหละครับนะฮะ
อ่ะภาคหน่วยงานราชการเรารู้อยู่แล้วไม่ไม่มีปัญหา
ภาคหน่วยงานราชการนี่เรารู้แล้วครับไม่มีปัญหา
นะของดีแน่นอนเมล็ดพันธุ์ถูกต้อง
นะครับเขาเขา ใช่เขามีการตรวจสอบเรื่องต่างๆแต่ภาคเอกชนเนี่ยถ้า
นะคะ ค่ะ
เจ้าของบริษัทไม่มีความซื่อสัตย์
อืม
ไม่มีความจริงใจไม่มีคุณธรรมเนี่ย
โอ้อันนี้ยากนะ
อ่าก็บางทีเนี่ยบางทีก็เห็นแล้วบางทีเราก็แบบเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะนะฮะอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
มีไหมมีโดนไหม
ส่งนายหน้าไปนะฮะ ดูแปลงไหนดูท่าทางจะสวยจะดีหน่อยก็ไปขอซื้อ
คือไปซื้อตาม
ไปซื้อตามหัวไร่ปลายนาที่พ่อแม่น้องเกษตรกรปลูกนั่นแหละ
อ๋อก็เป็นเป็นข้าวสายพันธุ์ที่เขาปลูกอยู่แล้วสิ
ใช่ข้าวสายพันธุ์ที่เขาปลูกนั่นแหละนะครับไปไปซื้อเอาสมมติว่าเข้าโครงการรับจำนำหมื่นห้า
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะซื้อหมื่นหก
อ๋อ
หรือหมื่นเจ็ด อย่างเงี้ย
ให้ราคาสูงกว่า
ให้ราคาสูงกว่าหน่อยนึงนะฮะข้าวสวยๆเสร็จแล้วก็อ่ะไปเอาเอารถไปเกี่ยวมาปุ๊บก็เอามาเข้ามาที่เอ่อเอ่อ
ไปตัดมาเป็นในนี้ โกดังตัวเองอ่ะพูดง่ายๆอ่ะเออ
ลงลงโกดังตัวเองนะฮะ พอเข้ามาที่โกดังตัวเองก็มีลานตรงลานตากนะฮะก็ตากลานตากอะไรไปนะครับนะฮะแล้วก็
อ่า
ให้ความชื้นมันลดลง
ถึงเวลาก็ ค่ะ
นะเพราะตากแดด
อื
ไม่ต้องเปลืองอะตากแดด
ม ค่ะ
ตากแดดสักสามสี่วันแดดดีๆแดดแรงๆเงี้ยตากแดดนะฮะให้ความชื้นมันลดลงเพราะเพราะเกี่ยวสดเนี่ยบางทีเอารถไปเกี่ยวสดเนี่ยความชื้นมันประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ช่วงแดดแรงแรงแรงแบบนี้อ่ะ ค่ะ อ่าก็แห้งละ อืม
เมล็ดข้าวที่ดีเนี่ยต้องการความชื้นอยู่ประมาณ
เท่าไหร่คะ
สิบสามเปอร์เซ็นต์
ต้องลดลงไปอีก
ต้องลดลงไปอีกก็คือต้องตากแดดอะสามสี่วันต้องตากแดดไปตากให้ความชื้นมันลดแต่ว่าไม่รู้ละว่าลดจริงหรือไม่ลดจริงขอให้ดูดูมันแห้งๆเอามือไปจับดูดูมันแห้งๆแล้วก็
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า เออไม่เปียกแล้วแห้งแล้วสีสีได้แล้ว
อ่า อ่าก็เอาเข้านี่เลยครับเข้าเครื่องร่อน
อ๋อไปคัด
เข้าเครื่องร่อนเครื่องร่อนก็คัดเมล็ดเอาเอา
เมล็ด อ่า
มันถือว่าร่อนเอาเอาดินออกเอา
เอากองตะกอนอะไรออกขยะออกพูดง่ายๆเออ
เอาอะไรต่างๆเอากรวดหินกรวดทรายออกขยะออกนะแล้วก็บรรจุถุง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วก็เอาส่งมาขาย
เอากันง่ายๆอย่างนี้เลย
เอากันง่ายๆอย่างนี้ครับนี่คือปัญหาสำหรับ้พ่อแม่น้องเกษตรกร
โอ แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ไม่รู้ก็ไปซื้อนั่นแหละ
ก็ไม่รู้ก็ไปซื้อมาอีก
ดีไม่ดีไปซื้อเมล็ดพันธุ์ตัวเองกลับมา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
หว่านเองอีก เออนะ
ก็เอามาขายจากสิบเจ็ดบาทเอาผ่านต้นทุนการผลิตเอาตีซะยี่สิบบาท
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ากระสอบค่าถุงค่าอะไรค่าดำเนินการเอาตีซะยี่สิบบาทเอามาขายยี่สิบห้าบาทยี่สิบเจ็ดบาท
ถึงมือเท่าไหร่ นั่นไง เออ
กำไรห้าบาทเจ็ดบาทต่อกิโล
ทั้งทางที่เป็นข้าวในในไร่นาท่านเองอะ
นะฮะ อ่านี่แหละครับคือ
เอ
บางทีเนี่ยเขาไม่ได้ไปคัดครับว่าสายพันธุ์ไหนที่มันเป็นสายพันธุ์ที่สมมติว่าเราต้องการกขสามสิบเอ็ดอย่างเงี้ย
อ เอาแล้วอย่างนี้แล้วเขาจะมาตั้งเป็นสายพันธุ์อะไรอะคะ
ก็ก็ ตอนที่ฮิตกันตอนนี้ก็คือกขสามสิบเอ็ด
ก็มาเอาที่ไหนมาไม่รู้อะกขสามสิบเอ็ดเนี่ยนะ
ก็เอา อ่าก็เอ่อไปขึ้นทะเบียน ทางกรมการข้าวเขาก็จะมีเอ่อเอ่อมีมีแท็กมาให้
อ่ะ ค่ะ
ก็มีเอ่อมีเขาเรียกมีหมายเลขให้
อืม สามารถไปขึ้นได้อ่ะอ่ะ
มีหมายเลขทะเบียนมาให้ว่าอ่ะคุณได้ขึ้นทะเบียนนี่เป็นกขสามสิบเอ็ดนะเอ่อ
ค่ะ แล้วเขามาตรวจสอบไหมอ่ะ
ก็ตรงนี้จริงๆต้องเป็นหน้าที่ของทางเจ้าที่ต้องเข้าไปตรวจสอบ
เออ
หรือว่าเป็นหน้าที่ของทางโกดังเองต้องส่งข้าวเข้าไปให้ตรวจสอบ
อืม พิสูจน์ว่าโอเคที่คุณขอไปอ่ะอ๋อไม่ทันใจอีก
แต่นี่มันช้าไงน้องพิมพ์ มันช้าไงฮะ คนเรา
เออ
มัน มัน
อยากได้แล้วรอปลูก
อยากได้กำไรแล้วเนี่ยครับ
อ่ารอขาย
อ่าพ่อพี่น้องเกษตรกรต้องรีบปลูกแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
โอ้เนี่ยฝนมาฟ้าเปิดแล้วจะรีบปลูกแล้ว
อ่าขั้นตอนไม่ได้ละ
เอา ไม่รอไม่รอแล้วครับไม่รอแล้ว
อืมทำไปก่อน
โครงการจำนำรออยู่หมื่นห้า ซัดก่อนแล้วไปซื้อพันธุ์ข้าวก็หวานแล้วล่ะครับนะฮะ
ใช่ไหมต้องรีบละ นั่นน่ะสิ
ออกมาแล้วเนี่ยครับมันก็เลยทำให้ผลผลิตออกมาเนี่ยคุณภาพไม่ได้
นะ
คุณภาพไม่ได้เผลอๆเนี่ยครับในในในกระสอบข้าวเนี่ยมีเมล็ดข้าววัชพืชปลอมปนเข้าไปอีก
มีโอ้อันนี้อันตรายอ่ะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาก็พันธุ์ข้าวที่ท่านปลูกมันก็เกิดการกลายพันธุ์นะก็ทำให้ผลผลิตท่านไม่ได้เต็มที่
อืม ค่ะ
นะตรงนี้แหละครับคือปัญหาที่พ่อแม่น้องเกษตรกรเจอมันเหมือนกับว่าโดนหลอกอะครับน้องพิมพ์
จริงๆแล้วเนี่ยคือ คือมันก็มีนะภาคที่เรียกว่าเป็นเอกชนแล้วทำแบบที่พี่ป๋องบอกแต่ว่า
ใช่ ใช่
บางท่านนักธุรกิจที่เขาดีๆเนี่ยเขาก็มีเยอะ
เขาก็มีเยอะครับนะ
นะคะอ่ะอย่างที่อาจารย์โสพลบอกว่าไปลองปลูกในนา
ครับ
มาแล้วของทางพี่แดงอ่ะ
ครับ อ่าของเม็กซิโกครับ
ของแมสโก้เอออันนี้เขาก็มีสายพันธุ์ข้าวเหมือนกันนี่
ครับ
เป็นสายพันธุ์ไหนคะ
เอ่อที่ของ
ที่ไปลงที่ให้อาจารย์โสพลนะคะ
ทาง เป็นเป็นหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
อ๋อเป็นหนึ่งศูนย์ห้า
อ่าเป็นหนึ่งศูนย์ห้าอันนี้เป็นสายอันนี้เป็นสายพันธุ์หลักเลย
ค่ะ อ๋อนี่หลักเลย
สายพันธุ์หลักครับครับที่ที่ทางของท่านอาจารย์โสพลท่านเอาไปปลูก
ค่ะ ค่ะอืมเห็นท่านบอกว่าโอ้โหงามเหลือเกิน
นะครับ หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ครับก็
นะคะติดใจเลย
ก็คือตรงเนี้ยของเราเนี่ยมีมีแปลงเพาะของเราเองมีแปลงขยายพันธุ์ของเราเอง
ค่ะ อ๋อมีแปลงเองเลย
เราต้องทำเองครับ
ค่ะค่ะ
เราต้องทำเองเราไม่ได้ไปเดินเข้าไปเอาไปชี้เอาตามหัวไร่ไปนาอย่างนี้
อ๋อนั่นคือไม่ถูกต้องอ่ะ
เราต้องเอาสายพันธุ์
ค่ะ
จากกรมการข้าวสายพันธุ์หลักเนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ
ไป ปลูกไปขยายในแปลงของเรา
อืม
นะในแปลงของเราอยู่ประมาณพันกว่าไร่เนี่ยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นในหนึ่งพันกว่าไร่เนี่ย
ค่ะ
เราต้องดูแลทุกขั้นตอนครับ
คือในหนึ่งพันไร่เนี่ยมาตรฐานเดียวกันหมด
ปัญหาเดียวหมดครับทุกขั้นตอนต้องผ่านไม่ให้ไม่ให้มีแม้กระทั่ง หญ้าวัชพืชอะไรต่างๆนี่อยู่ในแปลงนั่นเลยนะฮะ
อ๋อค่ะ
การเข้าไปดูแลนี่
ต้องถึง
ต้องเจ้าหน้าที่ต้อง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 เนียบอะฮะ
เรียกว่าเหมือนเลี้ยงลูกคนหนึ่งเลยต้องดูแลเอาใจใส่
นะฮะ ใช่เพราะอย่างนั้นเนี่ยข้าวเนี่ยมันเกิดการกลายพันธุ์ได้ง่ายมันอ่อนไหวง่ายนะครับนะมันพอเวลาพ่อแม่น้องเกษตรกรเอาไปปลูกเนี่ยแทนที่จะละ
ค่ะอืม ได้สายพันธุ์
อย่างอย่างกขสามสิบเอ็ดเนี่ยต้านทานเพลี้ยกระโดดอย่างนี้ต้านทานโรคอย่างนี้ถ้ามันไม่ได้เป็นสายพันธุ์ที่ชัดเจนเนี่ยอย่างจากปัจจุบันเนี่ยที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเอาไปปลูกกันเนี่ย
ค่ะ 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 อ่า เป็นยังไง ที่ที่เจอปัญหาเนี่ยอ่ะ
อันที่เจอปัญหาเนี่ยก็คือตอนนี้ ไม่ต้านทานเพลี้ยกระโดด
อ๋อก็ยังมีเพี้ยอยู่เพี้ยก็ยังลงได้อยู่อ่ะ
เพี้ยก็ยังกินกขสามสิบเอ็ดทั้งที่กขสามสิบเอ็ดเป็นพันธุ์ข้าวที่
ป้องกัน
ต้านทานเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล
เออนะ เออ
เห็นไหมครับนี่แหละคือปัญหาก็เลยทำให้การแพร่ระบาดของเพี้ยกระโดดเนี่ยและหรือโรคบางโรคเนี่ยโรคเมล็ดด่างหรือโรคต่างๆเนี่ยมันแพร่กระจายเร็วครับระบาดเร็วเพราะว่ามันไม่ใช่สายพันธุ์ตรงแล้ว
นี่คือ ค่ะ ค่ะมันเรียกว่ามันผิดเพี้ยนมาแล้วมันเป็นปลอมไปแล้วบางทีมันอาจจะไม่ใช่เลยก็ได้
มันผิดเพี้ยนแล้ว ใช่
นะคะที่สำคัญถ้าเราจะหาเมล็ดพันธุ์เนี่ยดีๆอย่างเงี้ย
ครับ
ที่มันถูกต้องแล้วได้มาตรฐานแบบเนี้ย
ก็ หนึ่งก็ควรควรที่จะ
หาซื้อที่ไหนอ่ะ
ไปหาซื้อนะครับ ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่เขามีทะเบียน
ค่ะ
พวกนี้เขาต้องขึ้นทะเบียนนะทะเบียนอ่าทะเบียนจากจากกรมวิชาการจากกรมการข้าวเนี่ยขึ้นทะเบียนร้านค้าว่าอ้าวมีใบทะเบียนรับรองชัดเจนว่าเอาอ่าขอดูได้ครับ
ร้านค้าใช่ไหม ค่ะ ค่ะ อ่าขอดูได้ไหมสมมติว่าเขาไม่มีแขวนอยู่ในร้านไปขอดูไอ้คุณมีหรือเปล่า
ปกติเนี่ยเขาต้องบังคับให้วางไว้ในที่ที่สังเกตเห็นง่าย
อ่า ก็คือต้องแขวนโชว์นะอยู่ในร้านคุณ
อ่าแขวนโชว์วางวางในเชียววางบนโต๊ะอะไรต่างๆเนี่ยต้องดูได้
อ่า ค่ะคือเข้ามาต้องเห็นต้องมั่นใจ
ต้องดูได้เกษตรกรต้องเข้าไปดูได้ว่า อ๋ออ๋อมีเอ่อเป็นร้านค้าที่ได้รับการอนุญาตขายเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
ข้าว
อ่า
จากกรมการข้าวนะ
ค่ะ
อ่าจากกรมวิชาการเกษตรนะจากกรมส่งเสริมนะอะไรต่างๆชัดเจน
ค่ะมี ก็ต้องมีลายเซ็นมีตรายาง
อ่าเรียบร้อยอ่า
อ่า
สองก็คือ เอาว่า เป็นร้านค้าที่น่าเชื่อถือได้น่าเชื่อถือยังไงก็หมายถึงว่าเป็นร้านค้าที่ค้าขายด้วยความมีคุณธรรมอ่ะ
ค่ะ
คืออยู่ในพื้นที่ตรงนั้นท่านอาจจะซื้อ
ประจำอ่า
ตั้งแต่รุ่นพ่อมาแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีความน่าเชื่อถือกันอยู่
ค่ะ ก็ยัง คือสืบเนื่องเขาขายกันมานานไม่โกงหรอกแบบนี้
อย่างเงี้ย อ่าก็หมายถึงว่า ร้านค้าเขาเองก็เองเขาเองก็มีคุณธรรมในการที่จะไปคัดสรร
ค่ะ
เมล็ดพันธุ์ของบริษัทเนี่ยมาขายเนี่ยเขาก็คัดสรรบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือบริษัทที่มีความมาตรฐานอะไรต่างๆเขาเลือกให้เราแล้ว
เขาก็เลือกมาให้เราแล้วเออค่ะ
นะฮะ
แต่ถ้า
อย่างที่สาม
อืม
ก็ต้องดูทะเบียนให้ชัดเจนครับ
ค่ะดู
แต่ละถุงเนี่ยแต่ละกระสอบเขาจะมีทะเบียนติดเลยครับ
อ๋อในสอบข้าวใช่ไหมคะ
ว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวนี้ ยี่ห้อนี้อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ได้ขึ้นทะเบียนกับ กรมการข้าวเลขที่ทะเบียนเท่าไหร่ยังไงเราสามารถที่จะโทรไปเช็คได้
อืม ค่ะ
นะว่าบริษัทนี้นะครับนะฮะหมายเลขทะเบียนนี้เป็นพันธุ์ข้าวอย่างนี้ชนิดนี้จริงหรือเปล่าหรือยังไง
อื ม ค่ะ อ่า
อ่าอันนี้เราก็สามารถตรวจสอบได้
โอ้แบบนี้ก็จะดีกว่า ค่ะ
นะครับตรวจสอบได้นะครับ
คือถ้าโทรไปแล้วไม่ใช่เป็นเบอร์อื่นนี่เขาอาจจะแอบอ้างมา
อ่าแอบอ้างมาอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ควรที่จะซื้ออ่า
เออนะคะโทรเช็คนิดนึงนะเสียตังค์ไม่กี่บาทโทรกริ้งหนึ่งเช็คหน่อย
ใช่ ใช่ และที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเสร็จก่อนครับ
นะคะ
เวลา ท่านจะก่อนจะไปปลูกเนี่ย
ค่ะ
เวลาท่านซื้อไปแล้วก่อนไปปลูกเนี่ย
มีวิธีการไงคะ
ก่อนจะเอาขึ้นรถเนี่ยนะ แกะดูก่อนครับ
แกะหน้าร้านเขาเลยเนี่ยนะ
แนะนำให้แกะเลยแกะหน้าร้านเลยครับแกะหน้าร้านเลย
มันจะหก
เพราะว่าบางทีเนี่ยบางทีบางร้านที่ไม่ไม่มีคุณธรรมเนี่ยน้องน้องพิมพ์
เลอะเทอะหรือเปล่า ค่ะ เอากระสอบ
เวลามาซื้อพ่อแม่น้องเกษตรกรไปซื้อที่หน้าร้านเนี่ยเอาตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยโอ้ชัดเจนนี่นี่พันธุ์ข้าวงี้งี้ชัดเจนเลยแน่นอนอ๋อโอเคก็ขอ
อ่ะถูกต้อง
สามสิบเอ็ดอ่าก็ขอสี่เก้าโอเคชัดเจนแน่นอน
เม็ดได้น้ำหนักได้โอเค
เดี๋ยวเอาไปส่งที่นานู่นนะเออ
อ๋อ
นาอยู่ตรงนู้นตรงนี้
คือมาจ่ายเงินเอาไว้แล้วให้เขาไปส่ง
อ่ามาจ่ายเงินก่อนเอาไปส่ง
ปรากฏว่า
ไปแอบเอาข้างหลังซึ่งไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่พันธุ์แท้ๆไม่ใช่ตัวที่โชว์
อ๋อตัวที่โชว์ โอ้นี่น่าเป็นห่วงนะ
เอาไปส่งให้เกษตรกรเกษตรกรไปถึงปุ๊บก็
ทำไงอ่ะ
แช่น้ำหวานเลยอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ดู
เลย ไม่ดูอีกแล้ว ค่ะ
อันนี้ด้วยความซื่อสัตย์ของพ่อแม่น้องเกษตรกร
ค่ะมั่นใจไว้ใจเออ
มั่นใจ นะฮะแต่ก็โดนอย่างนี้ก็มาเยอะกว่าจะรู้ตัวอีกทีครับ ข้าวอายุหกสิบวันเจ็ดสิบวันทำไมมันไม่ต้นมันออกมามันไม่เหมือนกับ
ไปแล้ว ที่เขาบอกไว้เออ
เอ่อที่เขาบอกไว้ นะฮะเป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งตอนนั้นความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว
เออ ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องรับสภาพ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องรับสภาพเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบครับ
เออ ค่ะ
อ้าวจะซื้อเนี่ยเอาเอาเอาที่เอามาแกะดูเลยครับแกะด้วยผมเชื่อว่าร้านค้าที่เขามีความจริงใจเนี่ยเขาให้แกะหมดแหละ
เอาก็ท้าแกะไปเลย
อ่าแกะเลยครับแกะดู
เอาดูเลยครับดูตรวจสอบก่อน
นะฮะเอามือล้วงดูนะฮะเปิดมาจากปากกระสอบเนี่ย
ค่ะ โกยขึ้นมาดูเลย
โกยขึ้นมาดูเป็นไงเอามือล้วงไปกลางกระสอบโกยขึ้นมาดูเป็นไง
อ่า ค่ะ
เอามือล้วงไปก้นกระสอบดูว่ามีสิ่งปลอมปนหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าไอ้พวกเศษดินเศษหินเศษอะไรพวกเนี้ย
มันจะตกอยู่ข้างล่าง
มันจะโตอยู่ก้นกระสอบ
อ่า
นะฮะตรงก้นกระสอบเพราะฉะนั้นต้นตรวจสอบให้ดี
โอ้นะ ค่ะ
เราจ่ายตังไปเต็มเนี่ยไม่ได้เอาเงินไปซื้อหินซื้อกรวดซื้อทรายซื้อไอ้พวก
ได้ เอามาครึ่งหนึ่ง
เศษดินเศษหญ้าเศษฟาง
ไอ้ที่รองมาข้างล่างนี่คือไม่ใช่ข้าวนะกวดมาข้างนั้นเลยเออ
อ๋อมันไม่ใช่ข้าวแต่น้ำหนักก็เท่ากันไง
ค่ะ
อ่าได้
ใครจะรู้อ่ะ
อ่าใครจะรู้ล่ะครับ
อืมนะคะเอาเป็นเทคนิคนะ
ถ้าเจอปุ๊บ
ค่ะ
เอาคืนเลยครับ
นะส่งคืนได้เลย
เอาคืนที่ร้านเลย
อืมไม่ต้องเอาอ่ะ
ไม่ต้องเอาครับเราปฏิเสธได้เพราะว่าเงินอยู่ที่เราครับ
คือเราตรวจสอบก่อนเขาเอาของมาให้พยายามที่แบบว่าคือจำนวนเนี่ยปกติเขาเป็นคันรถไหมเวลาเขาไปส่งพันข้าวอ่ะ
อ่าต้องตรวจสอบให้ดี โอ้ก็ ก็ปกติพ่อแม่น้องเกษตรกรไร่หนึ่งก็หว่านกันทีกระสอบหนึ่งบางทีกระสอบกว่าอย่างนี้
อืม ก็ยังพอตรวจสอบได้อยู่ถ้าอย่างนั้นคิดว่าแบบว่าไปกันแบบว่าหลายๆกระสอบเยอะ
ไร่หนึ่ง ไม่ครับบางทีพ่อแม่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับนะฮะ
ๆเขาไม่ตรวจสอบหรอ
เวลา จะหว่านข้าวเนี่ยเขาต้องข้าวแช่น้ำก่อนครับ
อืม ค่ะ อ
เอาแช่น้ำก่อนคืนหนึ่ง
ื ม ค่ะ
เพื่อให้เอ่อเพื่อให้มันมีความชื้นอัตราการงอกของมันจะได้ดีขึ้น
อ่าให้มีมีการงอกออกมาก่อน
อ่าพอแช่เขาก็แช่ทั้งกระสอบแหละครับ
ค่ะ เอาลงไปทั้งกระสอบเลย
อ่าแช่ทั้งกระสอบ
อื
อ่าแช่ทั้งกระสอบนะฮะแล้วก็
มไม่ค่อยแกะดูกันน่ะ
อ่าแล้วก็ตื่นเช้ามาค่อยค่อยเอา
ค่ะ
ออกจากกระสอบ นะฮะออกจากกระสอบเนี่ยมันก็มันก็ตรวจสอบอะไรยากแล้วนะครับเพราะมันมีน้ำมีอะไรต่างๆปะปนเข้าไปแล้วนะครับนะฮะ
ตอนที่มันงอกแล้ว อ๋อ น้ำอืม แล้วก็ข้าวมันก็จะงอกออกมาแล้วด้วยพูดง่ายๆอ่ะ
อ่าข้าวมันก็ชื้นข้าวมันก็อะไรแล้ว
ชื้นอืมค่ะ
นะครับเราก็ตรวจสอบไม่ได้แล้ว
เออ นะ
นะ
เห็นภาพพูดแบบนี้ก็คือ
อ่าก็เอาไปหว่านเอาไปอะไรไปก็ก็จบแล้วครับ
คือยอมยอมเสียเวลาสักนิดนึงในการตรวจสอบก่อนว่าเราได้ของดีหรือเปล่า
เสียเวลานิดนึง ใช
นะคะเอาของไม่ดีไปก็เท่านั้นแหละ
่ ก็เราเป็นคนเสียตังค์นะครับหรือว่า
เออ นั่นน่ะสิ
พ่อแม่น้องเกษตรกร
นี่ผลประโยชน์ของตัวเองนะที่เราพูดเนี่ยคือให้รักษาผลประโยชน์ของตัวเอง
เราใช่ ใช่ครับใช่ครับต้องต้องเน้นและย้ำนะครับว่า
เออ อืม
เราเสียเงินไปเดี๋ยวนี้ข้าวกระสอบไม่ใช่ถูกๆนะ
แพงใช่ไหม
นะกิโลยี่สิบเจ็ดบาทบางที่เนี่ยสามสิบบาท
นะ โอ้ดูสิ
นะฮะสามสิบบาทกระสอบหนึ่งหกเจ็ดร้อยบาท
ค่ะ
นะครับหกเจ็ดร้อยบาทนี่กว่าจะได้ตังค์มานะครับ แล้วเอาตังค์พวกนี้ไปซื้อเอาเศษดินเศษฟางเศษอะไรมาต่างๆมันก็ไม่สมควรนะครับนะฮะ
เหนื่อย ค่ะ อย่างที่บอกนะอ่ะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะจะตรวจสอบอย่างไรก็ใช้วิธีที่พี่ป๋องแนะนำกันไปแล้วกันนะคะเอาเบรกนี้เราพักกันสักครู่เบรกหน้ายังมีหนึ่งช่วงนะคะใครที่มีคำถามก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ
สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม
รายการคลายทุกข์ประชาชนเป็นรายการที่เสนอเนื้อหาเกี่ยว